สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวเกม Attack on Titan นั่นเองนะในมือถือนะครับผมนะเป็นเกมที่มาใหม่เลยนะครับผมนะดูว่าดูจากเอเลนนะครับผมนะเป็นภาคล่าสุดเลยนะครับผมนะคือแบบว่าเท่มากนะครับผมซึ่งถ้าเราโหลดเข้ามานะครับผมนะก็จะอยู่หน้าตานี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะอันนี้คือเออเดี๋ยวผม ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมนะไม่ใช่ว่าอะไรนะคือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เป็นของช่องของผู้พัฒนาเลยดีกว่านะครับผมนะแล้วก็ไปดาวน์โหลดในช่องเขานะครับเขาจะได้แบบมีกำลังใจในการพัฒนาเกมยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมนะฮะโอเคซึ่ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันการดาวน์โหลดอาจจะดูยากยุ่งยากนิดนึงนะคือเราต้องเข้าไปเอ่อลิงก์ Discord ของผู้พัฒนาแล้วก็ไปโหลดในลิงก์ของในดิสนะแต่เชื่อผมเถอะนะเขาทำเถอะนะมันก็ไม่ได้ยากเกินเอื้อมหรอกนะครับมันง่ายจะตายนะครับแค่แบบเป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนาพัฒนาเกมไปเรื่อยๆผมว่าพวกเราทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะโอเคนะครับผมนะก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็ เข้าเกมมานะครับผมนะก็จะมีตัวละครที่เราเลือกนะครับผมนะก็จะมีแบบมิคาสะนะครับดูดิมิคาสะแบบภาคล่าสุดด้วยนะครับผมนะแบบโหสวยมากนะดูดิขายาวสวยมากเลย <laughs> โอเคแล้วก็จะมีอ้าว รีไวบักเหรอ <laughs> รีไวบักตัวดำนะครับผมนะแล้วก็จะมีแอนนี่ด้วยทุกคนแอนนี่ผมว่าน่าจะแปลงร่างได้นะเออเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเอ่อฮันจินะครับผมนะฮะโมเดลมันสวยนะทำไปเล่นไปคือแบบว่าภาพเกมมันสวยมากเลยว่ะทุกคน ดูดิ นี่ฮะมีประมาณไม่กี่ตัวนะครับผมนะผมจะได้ตัวพระเอกละกันนะครับผมนะก็จะมีแบบโหมดนะครับผมนะมีแบบว่าโหมดฆ่าไททันนะครับผมนะแล้วก็จะโหมด dummy นะครับผมนะก็แบบไททัน dummy ก็คือแบบว่าฝึกเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมในค่ายไททันแล้วก็มีฮุก อุ้ยมีไททันแบบเขาเรียกว่าหกสิบเมตรเอามาเดินเล่นแล้วเหรอเฮ้ยสวยเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับผมนะโอเคเราไปแบบ test กันก่อนเพราะว่าผมก็เพิ่งดาวน์โหลดเกมนี้มาเลยนะครับผมนะฮะ โอ้ โอเคฮะ ผมไม่มีเสียงเดินหรอไม่เป็นไรนะผมนะเฮ้ยผมรู้สึกว่า ดูตั้งค่าดิอ่ามีตั้งค่ามีนะครับผมนะฮะ มีภาพแบบสวยเดี๋ยวผมลองปรับภาพสวยสุดดูนะดูว่ามันจะสวยไหมอุ้ยอุ้ยแสงเงาแบบว่ามาสวยมากเลยทุกคนดูดิ โอ้โหผมจะกลับมาดูหน้าเอเลนยังไงวะอุ้ยใช้สลิงอันนี้คืออะไรสลิงเดี่ยวเหรอ ยังไงอะ อุ้ย โอ้สลิงคู่อย่างงี้โอ้โอ้ยเชี่ยโคตรเท่สวยมากทุกคน ไม่ใช่สวยเดี๋ยวแบบว่าอุ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะ ดูดิ โอ้ยแป๊บนึงอะ เอเลนใช้ไม่คล่องแล้วอุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติใช้แต่ร่างไททันไง <laughs> โอ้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  โอ้โอ้โอ้ประมาณนี้อันนี้น่าจะกระโดดนะผมกระโดด อุ้ยกระโดดสองครั้งตีลังกานะครับผมเนี่ยนี่น่าจะเป็นฟันนะโดดฟันนะฮะแล้วก็เนี่ยอ๋อนี่พุ่งใช้แก๊สโอเคนะเข้าใจ เออถ้าผมจะไปฆ่าไททันตัวนั้นนะ เล็งหลังคอใช่ไปเล็งหลังคอแล้วก็เอ้าไม่ไปอ่ะ อ๋อ ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ ดูเหมือนว่า อ๋ออ๋อไม่ใช่โอ้โหเล่นยากเลยอย่างงี้ นี่ไง โอ้ยเล่นยากเลยอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นะเล่นยากมากคือแบบทุกคนเห็นไอ้สามเหลี่ยมข้างๆว่าคือแบบสลิงเราจะไปข้างๆทุกคนมันจะไม่ไปเป้าตรงกลางเว้ยเฮ้ยอย่างนี้เล่นยากละ โอ้โอ้โอ้ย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 เอาเกมบั๊ก <laughs> เอาตึกบั๊ก <laughs> เฮ้ยแต่มันสนุกนะสนุกนะอุปกรณ์เครื่องยาสามมิติเกมนี้เออผมมองว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะเกมในมือถือดูดิในการใช้อุปกรณ์เครื่องยาสามมิติอะ เราสามารถใช้คู่ใช้แยกก็ได้นะดูดิฮะ โอ้โอ้โอ้เราฝึกแค่นี้พอแล้วไหมเราไปเจอไททันจริงๆดีกว่าวะทุกคนผมว่า เอเลนผู้นี้ไหวอยู่แล้วนะฮะ โอ้ยมีเพลงมีเพลง รีบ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  โอ้นี่ก็เป็น map ป่านะครับผมนะนี่ map ป่า โอ้ป่าใหญ่ มีไททันไหม โอ้ยมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ยมืดมืดมากเติมแก๊สเหรอตรงนี้น่าจะเติมแก๊สทุกคนมืดจัดเลย มองไม่เห็นอ๋อเติมแก๊สได้อู้สวย อุ้ยโอ้นี่น่าจะให้เราฝึกอยู่นะผมนะฮะ โอ้ยมันมืดจัดเลยแบบนี้ <laughs> ด้วยความที่แบบผมปรับภาพสวยแล้วแสงเงามันน่าจะเพิ่มนะครับผมนะมันเลยมืดอ่ะ อุ้ยแต่ผมว่าแบบนี้เล่นสนุกว่ะ มันแบบใช้อุปกรณ์ที่ยาสามมิติสนุกเดียว เออ ว่าแต่ต้นไม้ทำไมมันกิ่งมันเชื่อมกันอย่างนี้วะดูดิ เฮ้ยเฮ้ยกูเหยียบใบไม้เฮ้ยโคตรเท่เลยโอ้เอเลนนายมีพลังพิเศษสินะเฮ้ยผมลืมแปลงร่างให้ทุกคนดูเลยว่ะแปลงร่างดีกว่าเนาะ แล้วก็นี่แปลงร่างกลางอากาศ โอ้โห เฮ้ยโมเดลสวยนะเนี่ยทุกคนดูดิ เชี่ย โอ้โอ้โอ้ต่อยต่อย ต่อยเอาต่อยไม่ท่าต่อยท่าเดียวทุกคน โอ้โหแม่งสวยมากเลยว่ะแต่แม่งแสงเงาแม่งทำให้มองไม่เห็นหน้ามันนะทุกคนดูดิเฮ้ยสวยนะผมชอบว่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับร่างคนแล้วก็ ย้อนกลับดีกว่าทุกคนมา ผมอยากไปต่อยไททันละ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอู้ เชี่ย เชี่ย ผมเราจะเห็นเอเลนปะเอเลนร่างกระดูกอ่ะเอออยากเห็นวะ โอ้โหโคตรอลังการเลย คือแบบเหมาะมากเลยนะสำหรับมือถืออ่ะมันไม่ใช่เหมาะเขาเรียกว่าแบบสำหรับมือถือก็แบบสวยแล้วนะ อุ้ยมีเสียงเพลงด้วย นี่เสียงเพลงโคตรบิ้วกูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โห โอ้ เออ
わかるだろう、リヴァイ。
นะเข้าใจแล้วนะรีวายตาของฉันแล้ว
ようやく来たって感じだ。私の番が。
อุ้ยมี cutscene ด้วย
今、最高にかっこつけたい気分なんだよ。
โอ้โอ้โอ้หาทางออกที่โคตร
このまま行かせてくれ。
cool แบบ อย่าหยุดฉันเลยฉันจะไป คิวรีวายเฮ้ยมี อุ้ย
捧げよ。
จงถวายหัวใจ
君が言ってんの初めて聞いた。
เอ้ยกูจะติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ยกูอยากจะดูแต่ก็อยากกลัวติดลิขสิทธิ์ โอเคฮะไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคลิปนี้ อุ้ยอุ้ยผมต้องสู้กับไททันเหรอ โอ้ มันถึงตาของฉันแล้วรีวาย อืม กูจะโชว์ให้ดูว่า หัวหน้าบัญชาการฮันจิเขาฆ่าไททันกันยังไง <laughs> แล้วก็ไปที่หลังคอแล้วก็ฟันนี่ไง อืมกลัวหัวหน้า ระดับหัวหน้าน้อง เฮ้ยเอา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  อู้มันมาเยอะมากเลยวะทุกคน ฟัน เฮ้ยไอตัวนั้นจะไปถึง เฮ้ยมันเล่นยากนะเนี่ยทุกคนเพราะมันไม่ตามมันเราต้องแบบเอียงอ่ะดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาตายโอ้โห มาดิ กลัวหัวหน้าตาย เฮ้ยตัวผมลุกบนไฟตัวผมลุกบนไฟตามอนิเมะเลย ฟัน โอ้ยตัวลุกบนไฟตัวลุกบนไฟ โอ้ย ฆ่ามัน ตาย ที่ตัวผมลุกบนไฟโคตรเท่ทุกคนตามอนิเมะเลยอ่ะ โอ้ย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 แหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลกไอ้ที่มันมาเยอะมากโอ้ยมันมาเยอะจนแหลกเลยโอ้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 ย โอ้ยแหลกแหลก คือถ้ามันมาเยอะเกินมันจะเกิดเรื่อยๆแน่โอ้โหแหลกโอ้โหแหลกมากโอ้ไม่ไหววะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ้าว <laughs> โอเคหลังจากที่แบบว่าหัวหน้าฮันจิเราแหลกเกินนะครับเพราะว่าไททันมาคือมามันมาเรื่อยๆเลยนะครับผมมันก็เลยแบบเครื่องผมเลยรับไม่ไหวฮะแบบค้างไปเลยโอเคนะครับผมเนี่ยเรามาโหมดอื่นกันดีกว่านะครับอันนี้คือเราดูไปแล้วใช่ป่ะนะครับผมนี่ฮะโหมดนี้ที่ผมเข้าไปที่แม่งแบบเฮ้ยมันสุดยอดเลยผมให้เต็มสิบเลยว่ะทุกคน เออภาพสวยนะเอ้ามีแค่นี้เหรออันนี้ก็คือแบบ emote อีกอันนึงก็แบบคิวไททัน มีแค่นี้เหรอเอ้าหรือว่ารอบนี้จะมีไททันวะ ไม่ผมไม่เห็นมีไททันสักตัวเลยมีแต่หุ่นไม้เออนี่ไงไททัน โอ้ เปิดเสียงก่อน โอเคฮะเปิดเสียงที่เรียบร้อยแล้วก็ไททันแล้วก็แปลงร่างไง โอ้ ดูหน้าก่อนดูหน้าเอเลนก่อน เชี่ยหน้าเอเลนแม่งน่ากลัวจัดเลยทุกคนเฮียแม่งโคตรหลอนนะหน้าเอเลน โอ้โห อันนี้คือภาพสวยหรือยังเนี่ยน่าจะยังนะเออนี่ผมไม่ได้ปรับภาพสวยนะเพราะเวลาเอาเข้าเกมใหม่มันจะอันนี้ โอ้เดินช้าจัดเลยเอเลน ตัวใหญ่ซะเปล่า ต่อย ตายปะเอาตายเลยหมัดเดียวตาย โอ้โห โอ้เกะกะนะเกะกะนะโอ้โหแม่งมึนหัวเวลามันเดินอะถ้ามันมีเสียงดังกุ่งกังกุ่งกังเวลาเดินมันน่าสนุกกว่านี้นะ อันนี้ผมปรับภาพสวยยังดูดิ ยังนี่นี่ไงนี่อันนี้สวยอันนี้สวย เออว่าจะลองเล่นตัวละครอื่นเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะตัวละครอื่นๆนะโอ้คลิปนี้มันบอกว่ามันนานแล้วเนาะเออ โอ้เล่นสนุกอยู่นะเล่นสนุกอยู่เฮ้ยไปข้างนอกได้ปะไปนอกกำแพงอะ ไปไม่ได้เหรออ๋อตันแล้วทุกคน ไปไม่ได้ฮะ มีแค่แบบข้างในกำแพงเราขึ้นบนกำแพงได้ปะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวแอนนี่ก็แล้วกันนะทุกคนเออแอนนี่เป็นยังไงอะไรเงี้ย โอ้ไม่มี โอ้ผมอยากเห็นไททันร่างกระดูกอ่ะเอเอเลนร่างกระดูกอ่ะน่าจะเท่นะ เออ โอเคฮะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวแอนนี่นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากให้ผมทำคลิปต่อๆไปก็คอมเมนต์ฝากฝากคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับผมนะผมจะกลับมาเริ่มทำไททันแล้วก็อาจจะมาทำเกม fan-made นะครับผมนะแบบเกม fan-made อนิเมะเกมอื่นอันนี้ผมว่าน่าสนใจดีนะแบบว่าเกม fan-made ของอนิเมะอ่ะเออ ดูดิโอ้โหแม่งเล่นถ้าเล่นคล่องแล้วสนุกนะดูดิ ดูดิคือแบบใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติแม่งสนุกมากเลยอันนี้ ดูดิแต่ว่ามันยังมีบั๊กแบบเล็กๆน้อยๆนะก็ยังสนุกอยู่ เนี่ยดูดิเฮ้ยผมเล่นไปเล่นมาผมก็คล่องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยเหมือนกูแบบเป็นหน่วยสำรวจจริงๆเลยทุกคน อ๋ออ๋ออันนี้ไงสำรวจจริงๆบุดไปดิ มาดิมาดิ อ๋อติดติด นี่ไงตัดลิ้นตัดลิ้นก็ตาย <laughs> ตัดคอไงเมื่อกี้แบบเชือดคอเลยไม่ได้หลังนะไม่ได้หลังคอแต่เชือดคอก็ตายนะครับผมนะ โอ้โหมันสนุกดีว่ะทุกคน โอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวผมอยากรู้มันฆ่าเราไหมเออลองดิ นายจะกล้าฆ่าเอเลนผู้นี้ไหม อ๋อไม่มีระบบเหมือนเหมือนเกมทั่วไปอะไม่มีระบบอ่าแบบไททันไล่ฆ่าเลยฮะเดี๋ยวดิยังแบบไททันก็ยังงือน้องโง่นะครับผมนะเราสามารถตัดขามันได้ปะ โอ้ไม่ได้ฮะ <laughs> โอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมบาย